ใจเย็น มึงไม่บวกเลย
ก็นี่ฮะยอดขุนพลนะยอดขุนพลก็โดนหมัดโดนศอกนะครับโดนหมัดโดนศอกก็แพ้
ไม่ได้เฮีย
แพ้น็อกเจ้า
เฮ้ย
สมานชัยทีบีเอ็มยิมไปในยกที่สามนะครับ นี่ฮะพี่แดงก็มาดูนะ
เฮ้ย มึงมาทำอย่างนี้ได้ไงไอ้คุย
ผมไม่ได้ครับ
คุยคุยไอ้สัตว์เลย
ผมไม่ได้ทำครับ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ มึงไม่ถูกเรื่องไอ้เหี้ย ไม่ต้องจ่ายค่าตัวนะ ไอ้สัตว์ต่อยมวยคุย คุยมึงทำไงมันก็ไม่ผ่านหรอกไอ้สัตว์
อะไรครับอะไร
เดี๋ยวก็ ไอ้เหี้ยต่อยมวย มึงมาทำพวกคุยอย่างเงี้ยสัตว์ อย่าจ่ายถ้าไม่ต้องจ่ายค่าตัวนะ ไอ้แบบ ไอ้สัตว์ไอ้คุยมวยแม่งให้โอกาสแล้วไอ้ไอ้เจ๊แม่ง แล้วก็กลับไปเลยนะ ไอ้คุยต่อยมวยแม่งเออให้โอกาสแล้วทั้งที่รู้ประวัติ ไอ้สัตว์ไม่ใช่กูไม่รู้นะ นี่เขาคนดีนะไอ้คุย โอ้แต่มึงเหี้ย มวยที่มึงล้มล้านเปอร์เซ็นต์ ไอ้สัตว์ราคาก็ผิดไอ้คุยมวยเขาก็จะ โอ้เร็วเลยเหี้ย โคตรเร็ว ถ้าตัวไม่ต้องจ่าย
ครับนี่ก็คือบรรยากาศหลังเกมของเจ้ายอดขุนพลนะครับ ทีบีเอ็มมวยไทยนะครับที่ ก็พ่ายน็อกให้กับทางเจ้าสมานชัย ทีบีเอ็มยิมแต่ว่าทางทีมงานก็มองว่า เป็นมวยที่ ศักดิ์ศรีนะแต่ว่าพูดง่ายๆว่าคือล้ม แต่ว่า ล้มไม่ล้มก็เราก็ไม่รู้เพราะว่า เราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้
ก็นี่เป็นเบื้องหลังคู่ที่สองครับก็เป็นทางด้านของสมานชัยที่เอาชนะน็อก ทางด้านของยอดขุนพลไปในยกที่สามครับ ก็ทีมงานก็ไม่พอใจนะเพราะว่า มาเหมือนไม่สู้ครับแล้วก็ราคาก็ผิดครับ ก็เขามองว่าต่อยไม่สมศักดิ์ศรีต่อยไม่สู้ครับ
หายยังหายยัง
ตอนนั้นเราโดนอะไรครับ
โดนอะไรครับ
ดูในกั้นหัวของมือ
แล้วเมื่อกี้ทีมงานประกบคู่มวยเขาบอกว่าเราชกไม่เต็มที่มัน
เต็มที่แล้วครับ
จริงเท็จแค่ไหนครับ
ลดหนักเยอะแบบตอนเช้า แล้วก็ทิ้งหนักมาเยอะแบบ
ก็ยังยืนยันว่าโดนจริง ไม่เราชกเราชกเต็มที่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เต็มที่ครับ
เต็มที่แล้ว แต่ว่าลดหนักเยอะ เดี๋ยวลดหนักเยอะทำให้โดนอะไรก็เจ็บไปหมด สั้นๆเลยฝากถึงแฟนๆที่หาว่าเราชกไม่เต็มที่ครับบอกอะไรเขาหน่อยครับ
ผมไม่เคยคิดว่ายกมวยครับ ผมตั้งใจมาครับไปเนี่ย
โอเคครับน้อง
ก็ถือว่าล้มไม่ล้มเราไม่รู้นะก็ต้องให้ทางทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดเนี่ยเขา ต้อง บอกกันเองนะเพราะว่าเรามาถ่ายบรรยากาศหลังเกมนี้เมื่อกี้ก็พยายาม
ก็
หันกล้อง